คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม เมื่อสลิ่มไร้ทางเลือก หยุดสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนครับ ว่างก็นั่งไถโทรศัพท์ดูข่าวสารบ้านเมืองว่าไปถึงไหนแล้ว ก็ไม่ถึงไหนหรอกครับ เทศกาลหยุดยาวแบบนี้ นักการเมืองส่วนใหญ่เขาลงพื้นที่เยี่ยมเยียนชาวบ้าน ไม่มีเวลามาให้ข่าว ผิดกับสองพ่อลูก กระหน่ำสัมภาษณ์มา 2-3 วันติด วานนี้ 15 เมษายน ค่อยเบาหูหน่อย แต่ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในโซเชียล พูดถึงการบ้านการเมืองอยู่เหมือนกัน เป็นเรื่องของกองเชียร์กองแช่ง วิมลไซนิ่มนวลนักเขียนรางวัลซีไรต์โพสต์ข้อความเอาไว้แหลมคมควรอ่าน ฝ่ายที่ 3 ทุกฝ่ายทุกพวกต่างทะเลาะกันเรื่องนักการเมืองของกู นักการเมืองของมึง นักการเมืองของกูดีกว่านักการเมืองของมึง นักการเมืองของมึงชั่วกว่านักการเมืองของกู จนไม่สำเนียกว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น นับแต่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมนำเอาทักษิณกลับเข้ามาในประเทศไทย โดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวนั้น ก็มีคนที่ถอยห่างจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมมากขึ้น ทั้งถอยห่างจากสถาบันทหาร และสถาบันพระมหากษัตริย์ พวกเขาคิดว่าสองสถาบันนี้ร่วมมือกันกับทักษิณจึงรับไม่ได้ ยิ่งต่อมาทักษิณทำตัวเป็นเจ้าพ่อ ผู้ทรงอิทธิพล ผู้ควบคุมประเทศและรัฐบาลทำความเสียหายสร้างความปั่นป่วนในประเทศมากขึ้น แล้วคนที่นำเขาเข้ามาในประเทศไทยไม่มีใครรับผิดชอบจนวันนี้ ก็ยิ่งมีคนถอยห่างมากขึ้นอีก หากยังปล่อยประเทศชาติให้เป็นไปตามยถากรรมและตามอำนาจของทักษิณก็จะไม่แค่มีคนถอยห่างแต่จะเกลียดชังทั้งสองสถาบันไปเลย คนพวกนี้ไม่เอาทั้งฝ่ายอนุรักษ์นิยมและไม่เอาขบวนการส้ม มันคือการค่อยหล่อหลอมคนกลุ่มใหม่ขึ้นมาเป็นฝ่ายที่3 ตอนนี้ใครจะเป็นผู้นำหลอมรวมฝ่ายใหม่ก็เชิญได้เลย ไม่ว่าจะสร้างพรรคการเมืองใหม่หรือเป็นผู้นำม็อบคนใหม่ แต่ต้องเป็นคนหน้าใหม่จริง ไม่ใช่หน้าเก่าแล้วใส่หน้ากากอันใหม่ ไม่เช่นนั้นเมื่อถึงวันเลือกตั้ง คนกลุ่มที่เทฝ่ายอนุรักษ์นิยมเหล่านี้ ส่วนหนึ่งจะโนโหวต อีกส่วนหนึ่งจะเลือกพรรคส้ม อีกส่วนหนึ่งช่างแม่งประเทศมัน ฝ่ายไหนได้ประโยชน์ก็เห็นกันอยู่แล้ว หรือใครคิดจะจัดเก็บคนกลุ่มนี้ก็ตามอัธยาศัย ผมแค่นำมาบอก ใช่ครับการเมืองปัจจุบันกองเชียร์เป็นเช่นนั้นจริงๆ นางแบกนายแบก แบกกันไม่ลืมหูลืมตา ไม่สนใจถูกผิด เน้นถูกใจไม่ถูกใจมากกว่า ก็อย่างที่เห็นเป็นที่ประจักษ์ การเมืองช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา ฝ่ายอนุรักษ์นิยมแตกฉานซ่านเซ็นไปสร้างดาวคนละดวง ที่จริงบทความวันนี้เป็นภาคต่อจากวานนี้อย่างไม่ตั้งใจ วานนี้ตบตูดเอาไว้ว่า สรุปมีแต่ส้มเท่านั้นที่จะล้มแดง สลิ่มเป็นได้แค่ไม้ประดับ ทั้งๆที่เป็นคู่ต่อสู้กับระบอบทักษิณมาอย่างยาวนาน เป็นความล้มเหลวที่ไม่มีใครอยากรับผิดชอบ ไม่มีการฟื้นฟู มีแต่ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม นักการเมืองก็แบบนี้แหละครับ ที่ไหนที่คิดว่าไปแล้วมีอำนาจก็เปิดตูด ฉะนั้นอย่าไปคิดแก้ปัญหาประเทศกันเลยครับ มันเหม็นขี้ฟัน แก้ปัญหาพรรคยังไม่ได้เลย วันนี้จึงเป็นภาคต่อเพราะโพสต์ของคุณวิมลโดยแท้ การเมือง3ฝ่ายได้เกิดขึ้นแล้ว และอาจจะเป็น4ฝ่ายด้วยซ้ำ แดงฝ่ายหนึ่ง ส้มฝ่ายหนึ่ง อนุรักษ์นิยมเก่า และอนุรักษ์นิยมใหม่ ประเด็นคือพรรคการเมืองไหนจะมารองรับกลุ่มใหม่นี้ โพสต์ของคุณวิมลตั้งปุจฉาเอาไว้ ต้องเป็นคนหน้าใหม่ถอดด้าม ไม่ใช่เหล้าเก่าในขวดใหม่ ฉะนั้นบรรดาพรรคอนุรักษ์นิยมในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยที่ยืนยันตัวตนเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมด้วยการเปลี่ยนสีโลโก้เป็นสีน้ำเงินสีเดียว รวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคเหล่านี้ล้วนไม่เข้าข่ายฝ่ายที่3หรือฝ่ายที่4แล้วแต่นิยาม เพราะเป็นคนหน้าเก่า มิหนำซ้ำยังร่วมอยู่กับรัฐบาลระบอบทักษิณ ยกเว้นพรรคพลังประชารัฐที่มีกระแสข่าวพร้อมเข้าเสียบเป็นพรรครัฐบาลเนืองๆมาดูสาเหตุว่าทำไมมวลชนอนุรักษ์นิยมหรือสลิ่มถึงเกิดความเบื่อหน่ายพรรคอนุรักษ์นิยม การกลับมาของทักษิณชินวัตรท่ามกลางกระแสข่าวลือดีลสลายขั้วเพื่อต้านพรรคส้ม มีการโยงไปถึงหลายฝ่ายตั้งแต่พรรคการเมืองไปถึงสถาบัน แต่หากมองปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ปรากฏมีการแอบอ้างถึงสถาบันเป็นระยะแต่ข้อเท็จจริงพบว่าระบบราชการให้ความร่วมมือกับฝ่ายการเมืองแอบทำในสิ่งที่คนไทยทั้งชาติคิดไม่ถึง มีการเตรียมการอย่างแยบยลเพื่อนำทักษิณกลับมาโดยไม่ต้องติดคุกตั้งแต่รัฐบาลลุงตู่ ลุงตู่จะรู้หรือไม่ไม่ทราบได้ แต่คนที่รู้ดีกว่าใครเพื่อนคือสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในยุคนั้น เมื่อครั้งสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรียุติธรรมใหม่ๆหลายคนประหลาดใจเพราะไม่ใช่ทาง อย่างสมศักดิ์ต้องคมนาคมอุตสาหกรรมมหาดไทย ระเบียบกรมราชทัณฑ์ไม่ต้องผ่านครม.คนเป็นนายกรัฐมนตรีอาจไม่รู้แต่รัฐมนตรียุติธรรมรู้ ฉะนั้นไข่เอเลี่ยนถูกฝังไว้ในรัฐบาลลุงตู่โดยที่หลายคนอาจไม่รู้แต่สมศักดิ์รู้ และอย่าได้ประหลาดใจว่าทำไมสมศักดิ์ถึงมาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขในรัฐบาลแพทองธารโดยที่คนในพรรคเพื่อไทยไม่กล้าปริปาก แต่ทั้งหมดนี้มิได้ทำให้ภาพของพรรคภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์และรวมไทยสร้างชาติดูดีขึ้นมาในสายตากลุ่มอนุรักษ์นิยมใหม่ การทำพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่นั้นไม่ง่าย เพราะนอกจากกระแสแล้วต้องมีทุนด้วย ดูอย่างพรรคอนาคตใหม่มากับกระแส แต่หากไร้ทุนจากธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ยากที่จะโต ก็ได้แต่เสียดายพรรคการเมืองเก่าอย่างประชาธิปัตย์ครับ ที่ต่อสู้กับระบอบทักษิณมาอย่างยาวนาน และสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี แต่มาวันหนึ่งกลับแพ้ภัยตัวเอง เพราะความอยากที่ต่างกัน ที่จริงหากนักการเมืองมีจิตสำนึกทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ต้องมองผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง ต้องมองว่าประชาชนต้องการนักการเมืองที่เป็นปากเป็นเสียง และเป็นปึกแผ่นพอ ไม่ใช่ทะเลาะกันแล้วแยกตัวไปสร้างดาวคนละดวง ปล่อยประชาชนหันรีหันขวาง ไม่รู้จะไปพึ่งใคร พรรคการเมืองเก่าได้ชื่อว่าเป็นสถาบันการเมือง ควรอยู่เหนือความอยากส่วนตัวของนักการเมือง การกอบกู้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่ารุ่นไหนต้องหันมาคิดอ่านกันอย่างจริงจัง ไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรมเพราะยึดถือพวกใครพวกมัน ครับ สงกรานต์ปีนี้ไม่เปียก แต่เป็นฝันเปียกของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ยังไม่เห็นทางเลยครับว่าพรรคเก่าแก่ที่สุดจะอยู่รอดได้หรือเปล่า ส่วนพรรคใหม่ คนหน้าใหม่ ฝันเปียกจริงๆ